อ่ะว่าด้วยเรื่องของการส่งไฟล์ปริ้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เราต้อง boolean มันให้มันติดเป็นชิ้นเดียวกันให้หมดนะครับ เนี่ยเราก็จะมามา boolean กัน ปึ๊บ ไข่ปงไข่ปลาอะไรเนี่ย ถ้าไม่ เลือกลำบากก็แดกคุมไปเลย อันนี้ผมเลือกทีละตัวก่อนนะครับ พลอยก็ ซ่อนไว้ก่อน อ่ะ boolean ไปครับ ให้มันติดกัน เหลือแค่ด้านนอก ด้านนอกนี่เรา ลืมกรุ๊ปมาเราก็ต้องมานั่งไล่ทีละตัว โอเค boolean เสร็จปุ๊บ boolean ให้ติดกันให้หมดนะครับ ถ้ามันไม่ติดแปลว่าไฟล์มันต้อง เอ่อ มันน่าจะเหลื่อมกันเกินไปนะครับ เราก็ขยับ มันขึ้น หรือลงนิดนึงก็ได้ ถ้าชิ้นส่วนเยอะมันจะ boolean นาน อ่ะ โอเค ติดกันแล้วเนาะ ปึ๊บ คราวนี้ก็ อ่ะ ตืดตืด ไอชิ้นไหนที่มันติดกันนะครับ เรา มันก็ เราก็ทำให้มันติดไปเลย แต่ถ้าตัวไหนที่มันเป็นตัวชิ้นส่วนที่มันแยกชิ้นนะครับ เราก็ไม่ต้องเอาไปด้วย อย่างนี้เป็นต้น แยกไปฮะ แปลงนะครับ แปลงจาก T-Spline นะครับ คลิกขวาให้เป็น Poly Surface ไปก่อนนะครับ ทุกชิ้นเลย ไม่งั้นมันจะ boolean ไม่ได้นะครับ ถ้าตัวไหนจะ boolean ใช่ไหม อ่า เนี่ย อันนี้ผมจะ boolean ติดกัน จึ๊กจึ๊ก ผมก็เลือก เรียบร้อยติดกันละ อ่ะ boolean ติดกล่องไปด้วย โอเค อ่า ชิ้นนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งชิ้นแยกออกมา ส่วนอันนี้ อ๋อ ไม่ได้ มันต้องมีตรง ตัวนี้อีกชิ้นหนึ่ง บูลีนให้หมด ได้เป็นอีกหนึ่งชิ้น ตรงนี้อีกหนึ่งตัว Boolean ไป ชึบแล้วก็ boolean อีกรอบ ถ้างานเรามันไม่มีปัญหานะครับ boolean มาปุ๊บมันจะเป็น close poly surface ทุกชิ้นนะครับ ถ้าอันไหนมันไม่ close แปลว่าอันนั้นมันปริ้นไม่ได้ครับ เราต้องไปนะไล่หาส่วนที่มันรั่ว ครับ แต่ตอนนี้มันเป็น close หมดทุกชิ้นแล้วครับพอมันเป็น close หมดแล้วนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้บู boolean ตรงตรงนี้ด้วย จึ๊ก นานนิดหนึ่งอ่าอย่างเงี้ยมันไม่ติดครับ แปลว่าชิ้นเนี้ยมันน่าจะมีปัญหาครับ มันอาจจะรั่ว หรือไม่มันก็ลอยสูงเกินไป ให้เราขยับมันนิดนึงก็ได้ครับ ขยับมันลงต่ำๆหน่อยแล้วค่อย boolean ใหม่ อ่าโอเค น่าจะลอยสูงไปนะครับ พอ เรากดมันลงไปต่ำปุ๊บมัน boolean ได้เลยครับ เรียบร้อย เป็นชิ้นเดียวกันแล้วนะครับ เห็นไหมหนึ่งชิ้น สองชิ้น แล้วก็สามชิ้น สี่ชิ้น เพราะว่ามันเป็นส่วนประกอบสี่ สี่ส่วนเนาะ ครับ เสร็จแล้ว ให้เรากดตรงนี้ครับ มันจะแปลงตัว poly surface ให้เป็น mesh ครับ ตั้งเข็มสุดไปเลย กดโอเคไป อ่า คลิกดูมันจะมีสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งเป็น mesh ตัวหนึ่งเป็น poly ลบตัว poly ทิ้งครับ อ่า มีสองตัวนะครับ ลบตัว poly ทิ้งครับ delete ไป จะเหลือแต่ตัว mesh มันจะเป็นตารางตารางทีๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ด้วย mesh แล้วก็ ลบตัว poly ทิ้ง ลบตัว poly ทิ้ง โอเค ก็จะได้เป็น mesh ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ คราวนี้ผมจะเอาส่งออกไปพร้อมกันทีเดียวเลย ครับ ก็เลือกทั้งหมดนะครับ ตัวไหนที่เราจะส่งไปปริ้นเนี่ย เราจะเลือก ทั้งหมดทุกตัว ยกเว้นแต่พอยนะครับ พอยไม่เอา เอาแต่ตัวที่มันเป็นชิ้นวัตถุนะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ครับ กด export select นะครับ เปลี่ยนนามสกุล ใส่ชื่อไปก่อนครับ บี แอล อะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลมันครับตอนเซฟครับ เปลี่ยนให้เป็น เอส ที แอล นะครับ เปลี่ยนเป็น เอส ที แอล แบบนี้ นะครับ เปลี่ยนเป็นนามสกุลแบบนี้ เสร็จแล้วกดเซฟไปครับ ปึ๊บ ตรงนี้กดโอเคไปเลย แค่นี้เองครับ จบ ในโฟลเดอร์ที่เราเซฟไฟล์ไว้นะครับ ปกติจะเซฟไว้ที่เดียวกันนั่นแหละนะครับ ที่ที่มันเก็บไฟล์ของเราไว้อะ เราก็ไปหาดูครับ อ่า นี่ผมผมใส่ไว้โฟลเดอร์นี้ บี แอล ศูนย์ สาม หน้าตาไฟล์ เอส ที แอล มันจะเป็นแบบนี้ครับ สาม ดี เอ็ม มันไฟล์ Rhino มันจะมีหัวแรดขึ้นมาใช่ไหม แต่ เอส ที แอล ที่เราเซฟครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไอตัวนี้แหละ เราสามารถ Copy หรือลากไปใส่ thumb drive ได้เลยครับ หรือจะลากส่งใน ไลน์ ก็คือเราลากตัวนี้แหละครับ แล้วก็เปิด ไลน์ ขึ้นมา หรือเปิดตัว Facebook ก็ได้นะ เดี๋ยวผมส่งไปให้ใครสักคนดีก่อน ส่งใส่เฟซแล้วกัน แล้วก็ ไลน์ ก็ได้นะครับ เปิด ไลน์ ขึ้นมา แล้วก็ไปเลือกตัวนี้ครับ แล้วก็ลากมันลงไป ปล่อยไฟล์ไว้นะครับ มันจะมีข้างหลังเขียนว่า .stl เราก็กดส่งไปเลยครับ อ่า ไลน์ก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือลากลากลงไปแล้วกดส่งได้เลยครับ มันจะมีนามสกุลเขียนว่า เอส ที แอล ข้างหลังเนี่ยครับ ก็คือใช้ได้แล้ว ตัวนี้ก็คือไฟล์ปริ้นนะครับ ส่วนตัวไฟล์จริงของเรานะครับ เราแปลงไปแล้วใช่ไหม ตัวนี้นะครับ เราจะไม่เซฟนะครับ เพราะว่าถ้าเซฟปุ๊บมันจะอยู่ในรูปร่างแบบนี้เลย มันจะกลับไปแก้ย้อนอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เราก็จะปิดทิ้งไปเลยครับ ปิดทิ้งไปเลยนะ ห้ามเซฟนะครับ กด no ไป ถ้ามันถามอะไรตอบ no เลย เพราะว่าตัวไฟล์จริงเนี่ย เราเอ่อเราจะให้มันเป็น สาม ดี เอ็ม เหมือนเดิม มันเราจะไม่ไม่ให้มันเป็นตัวที่แปลงแล้วอ่ะ ไอตัวแปลงแล้วเนี่ย มันเราเซฟไปแล้วไง มันก็ชื่อว่าเอ่ออะไรอ่ะ ตามชื่อไฟล์เราครับ แล้วก็เป็นนามสกุล เอส ที แอล ดับเบิลคลิกไปมันจะ preview ให้เห็นได้ครับ ครับ ถ้าใน Rhino ไอใน Windows ปกติเนี่ยมันจะสามารถมองเห็นตัวไฟล์ได้ นั่นไงผมว่าแล้ว อุตส่าห์ทำตั้งนาน เตยหายไปเม็ดหนึ่ง ดีนะเนี่ยมาเช็คก่อน เตยหายไปหลายเม็ดเลยเนี่ย โอเค อ่า ประมาณนี้ครับ